สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพะรวยกันมาอยู่ศาลปู่องค์ดำเด้อค่ะเด้อบ้านช่างจรวดเนาะค่ะเนาะศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเด้อค่ะจะมาตามตัวเลขความฝันของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ งวดเมื่อกี้ ช่างจรวดให้เลข4ตัวเนาะค่ะเนาะมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะได้0607เนาะค่ะเนาะ71 61เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอก4หางเนาะค่ะเนาะแต่ คนผู้ใดซื้อเป็นก็สิถือเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพชรพารวยสิมาตามต่ออีกเนาะค่ะเนาะว่าช่างจรวดเพิ่นฝัน แบบใดเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่16เมษายนเนาะค่ะ16เมษายน67เนาะค่ะเนาะเราจะมาตามตัวเลขของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยในเด้อค่ะไปหาไปตามความฝันของช่างจรวดได้ยินข่าวว่าช่างจรวดฝันว่า ได้เห็นเต่าสีทองนะคะเนาะเต่าสีทองมาเดินวนไปวนมาอยู่ในนี้เนาะค่ะเดินวนไปวนมาอยู่ในศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะเฮาสิไปถามความ ฝันแบบละเอียดแล้วก็ตีตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่1เมษายนเนาะค่ะเนาะ เฮาไปตามกันเลยเด้อค่ะไป เพชรพารวยสิพาไปถามตัวเลขกับช่างจรวดเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ผมสวัสดีคุณพ่อัช่า
บสวัสดี
ะสวัสดี
งจรวดครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม วันนี้เราเดินทางมาหาคุณพ่อตอนกลางคืนเลยนะครับผมบรรยากาศตอนหัวค่ำนะครับผมตอนกลางคืน
แบบเร่งด่วน
เร่งด่วนโค้งสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม
ของสุดท้าย
FC ทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับพ่องวดที่แล้วนะครับผม
เมื่อที่แล้วก็ เวลาเลิกงานจะชอบมานั่งสมาธิตัวนี้นั่งเหมือนพักเวลาเหนื่อยๆที่เลิกงานเสร็จก็จะ
อืม
เราต้องมาดูแลสถานที่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
ที่มานั่งงวดที่แล้วมานั่งจากประมาณ6 โมงถึง2 ทุ่มอ่ะ
ครับ
ได้เลข60กับ70
อืม
อืม
แล้วก็ฝัน
งวดที่แล้วใช่ไหม
งวดที่แล้ว60 70
อืม
ครับผม
แล้วก็ฝันได้6171
ครับผม
ก็มี FC บางท่านก็ แสดงความดีใจเนาะ
ค่ะ
ครับผม
60 90เขาไปซื้อแล้วถูกมีโทรมา
อืม
เขาตีลังกาเอาเนาะ
ตีลังกาเอาแล้วก็
ครับผม
งวดที่แล้วมั่นใจว่า0มาหลักหน่วย
อ๋อครับ
1มาหลักหน่วย
ครับผม
คนเขาก็ซื้อ61 71 81 แต่เขาซื้อถูกเองนะแต่เราบอกแค่61
ครับ
71
อืม
ค่ะ
แต่บอกเขาว่า
อืม
หลักหน่วยต้องมี1กับมี
ค่ะ
ครับผม
0อันนี้แล้วก็บอก60 70เลขมาอยู่แล้วก็มานั่งสมาธิตรงนี้แหละ
ครับผม
มาจุดธูปแล้วก็นั่งเหมือนพักใจแหละ
อืม
พักจากที่เราเหนื่อยล้าแล้วก็มานั่งพัก
เหมือนเป็นที่พักผ่อนจิตใจเวลาเราเหนื่อยเหนื่อยจากงานนะพ่อเนาะ
ผ่อนจิตใจ ในจากงานก็มาพัก
ตรงนี้
ที่ว่ามาบอกว่า ใกล้จะสร้างแล้วเนาะ
ครับผม
สร้างวันที่7ก็เลยต้องมาขอโชคขอลาภแหละ
ครับผม ครับ
แต่ก็ได้ไม่เยอะ ได้ไม่กี่บาทเท่าไหร่
อืม ครับผม
ได้ แต่ไป60กับ70แต่ 90นะตัวกลับก็น้อย
อืม
เลยได้ไม่เยอะ
แต่ก็มี FC เนาะที่ถูกแล้วก็มาแก้บนอยู่ตลอดเนาะ
ถูก ก็มาตลอดมีน้ำแดงมา
ครับผม
อ๋อ
อื
มาตลอด
ม
คนละขวดสองขวดมาที่ก็ถูกเขาดู
ครับผม
อืม
ตามช่องต่างๆที่มาถ่ายทำ
อืม
เขาก็ซื้อ6เขาชอบ60เขา
ครับผม
ซื้อ90ตอน90ชอบมา
ก็คือ6กับ 9เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ
เลข 90 9เดียวกันแต่
อืม
9009มาบ่อยมากนะปีนี้
อืม
9009เป็นเลขที่มาบ่อยเขาก็เลยชอบ
ครับผม
ครับบางคนเขาก็ ซื้อวิ่ง0กับ1นะก็ถูก
อืม
ครับ งวดทีนี้ก็เลย มีคนมาแก้บน
ครับ
เรื่อยอยู่ทีนี้ก็
อืม
มีคนที่เขาไม่สบาย
ครับผม
เขาตาเป็นที่ตามกันแหละแล้วก็ไปแล้วก็มาบนไว้
อืม ครับ
อืม
ก็เลยว่าจะเอาหนังมา ฉายแก้บน
อ๋อ
เขาบ่นว่าจั่งใด
บนว่า คือไปรักษาตาแล้วไม่หายเป็นอาทิตย์
อ๋อค่ะ
อ๋อ
หมดเงินไปหลายบาทที่ก็
ครับผม
มาบนที่นี่แหละ
ค่ะ
แฟนเขามาบนไว้
อืม
บ่นว่าให้หาย
ให้หายจากตาเพราะว่าให้หายจากโรคที่เป็นตา
อืม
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 ครับแล้วก็หายจริง
คือเกี่ยวกับตาลูกกับตาเรานี่แหละเนาะ
เกี่ยวกับตาลูกตาเรา
อืม
อืม
ถ้าเราย้อนหลังไปอีกนะครับผมตามที่ผมเคยได้สอบถามพ่อเนาะตามที่เคยทำคลิป เป็นเหมือนกับพ่อเลยใช่ไหมครับตอนนั้น
เป็นเหมือนกันตาเดียวข้างเดียวกัน
อ่า
อืม
ที่ตอนนั้นพ่อบอกว่า
อืม
จนได้ไปนอนที่โรงพยาบาล
ครับเป็นเดียวกันเป็นอาการเดียวกันแล้วก็
แล้ว คนนี้ก็รู้จักกันด้วย
รู้จักกันด้วย
อ๋อ
ครับแล้วอยู่ๆก็เป็นเหมือนกัน
ครับผม
ครับตอนนั้นที่เป็นก็ คือบนว่าถ้าหายก็จะทำศาลให้
ครับผมตอนนั้น
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะทำศาลแบบไหนพอดีได้เขาไม่ได้ติดต่อให้ไปทำที่คอภูมิทีวีติดต่อให้ไปทำหลักกิโลก็เลย
อืม
มาทำศาล
ครับผม อืม
แล้วก็หายจริง
ครับผม
เขาก็เลยได้ข่าวว่าเราก็หายเขาเลยมาบนไว้
อืม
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 เลยวันที่6เขาจะเอาหนังมาฉายให้
วันที่6 พฤษภา
อืม
6 พฤษภา
ครับ
ในวันที่7ถ้ามาฉายแล้ว งั้นพ่อก็มาสมโภชงานที่เป็นงาน
อืม
หล่อฐานปูงดำ
อืมเป็นการเริ่มสร้าง
อืม
เริ่มสร้างวันที่7 เป็นวันเกิดด้วย
นะครับผม
อืม
ก็เลยเป็นหนัง2
อืม
คืนติด
ครับผม
อืม
ครับก็จะมีสไลเดอร์ด้วย
ค่ะ
ให้น้องๆได้เล่นเหมือน
อืม
คือตอนนี้เจ้าภาพคนนั้นหายดีหรือยัง
หายดีแล้ว
หายดีแล้วเนาะ
หายดีแล้วก็พร้อมที่จะมาฉายให้
อืม
อืม
ครับผม
ก็เลยถามว่า ถ้าเราสะดวกวันไหน
ครับผม
ถ้าบอกว่าถ้างั้นถ้ามาแล้วไม่ต้องมา คนหลายครั้ง
อืม
อืม
เลยเอาวัน6 7เลยติดกันเลย
อ๋อ
อืม
ก็เป็น หนังใหม่รอบนี้
ค่ะ
ครับผม
ครับแล้วก็จริงๆวันที่7จะเชิญอาจารย์ทีเด็ดมาด้วยแหละ
ค่ะ
อืม
วันที่7มันเป็นวันอังคารเพราะว่าวันอาจารย์เด็ดถ้ามาขอเลขที่เนี่ยวันอังคารวันพฤหัส
วันที่7
ค่ะ
อืม
และวันที่7เป็นวันขึ้น14ค่ำไม่แรม14ค่ำ
ครับผมตรงกับวัน
วัน
วันอังคาร
อังคารพอดีเลย
อังคาร
และเป็นวันพระด้วยทุกอย่างลงตัวหมดเลย
อ๋อ ครับผม
อืม
เหมือนเป็นวันที่แบบมันเป็นวันและเป็นวันภูวันธงชัย
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
วันมหาฤกษ์
คือจะมาตอนเย็นหรือตอนเช้า
ให้มาตอนเย็น
ตอนเย็นเลย
ตอนเย็นเลย
ตอนที่หนังจะฉาย
ค่ะอาจารย์จะเด็ด
อืม
ทำพิธีเสร็จก็หนังฉายคืนที่สองต่อเลย
มาตอนเย็น
คืนที่2ต่อเลย
อ๋อ
คือก็ถ้าใครอยากมาร่วมงานก็ มาเทปูนคนละถังสองถังเทฐาน
ค่ะ
ได้บุญด้วยกัน
ครับผม ครับผม
เราจะอาจจะมีโรงทานเล็กน้อย
อืม
ครับแต่เราตั้งใจสร้างอยู่แล้ว
เขามีคนแบบเขาร่วมทำบุญร่วมบริจาคสร้างองค์ปู่ด้วยก็มี
ก็มีก็ขอบคุณ
เรื่อยๆนะครับ
ครับผม
FC ที่มา
อืม ครับผม
ครับใครอยากมาร่วม ใครที่มาไม่ได้ก็ร่วมสร้างได้5 บาท 10 บาท
ก็ยังไม่ได้ปิดรับบริจาคนะพ่อเนาะ
ยังได้ปิดรับบริจาค
ก็เรื่อยๆแล้วแต่ศรัทธา
ศรัทธาครับ
อ๋อ
มี FC ที่ก็ถูก09มามั่ง
ครับผม
ก็ติดต่อทางช่างจรวดโดยตรงเลยก็ได้เนาะ
ได้มีก็ได้กับแบบสักก็ได้กับพ่อจบก็ได้
ครับผม
ผู้ใดก็ได้เนาะ
2คนแล้วแต่ใครว่างครับ
นะครับ
ครับผม
มีคนถูก09โอนมาเส้นไหว้1,000
อืม
ค่ะ
ครับผม
เขาไม่ออกชื่อ ออกมาวันที่7อ่ะมาเป็น
อ๋อ ครับผม
อืม
ผลไม้อะไร เขามาไม่ได้
ครับผม อืม
ครับก็จะมีบอกหลายคนบอกพี่
อยู่ อยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัด
อยู่นครสวรรค์แหละ
อ๋อ
แล้วก็มี จะบอกพี่หลายคนอยู่ที่จะมาร่วมงานวันนั้นก็คือแบบงานเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
อืม
ค่ะ
ที่พูดมาก็ใหญ่แล้วครับ <laughs>
<laughs> มีหนังแค่2 คืนนี้อะไรกัน
เพราะว่ามีคนที่เขาศรัทธาแล้วก็มีโชคมีลาภกับปู่องค์ดำด้วยเขาก็อยากจะร่วมงานก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อยู่นะครับ
ครับ
ใครที่ว่างเนาะอยาก
ครับอยากว่าง
ก็
จะมาร่วมงานก็
นะ
ผู้ใดอยากที่จะเป็นเจ้าภาพ
ยินดี ครับผม
อยากเป็นเจ้าภาพร่วมได้
ร่วมกับช่างจรวดเนาะ
ครับผม
ครับ
หรือจะเอาอิหยังมาสมโภชก็ได้สิเอาหมอลำก็ได้สิเอา
แม่นครับผม
ได้
รถแห่จั่งซี้ก็ได้
ครับผม
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
เราเปิดรับอยู่เนาะตอนนี้เนาะเราก็
รับอยู่
ครับผม
ครับ
ครับติดต่อให้จวดหรือบ่าวศักดิ์ก็ได้ 2คน
ครับผมครับ
ครับผม
ครับ
ติดต่อ
อืม
ช่างจรวดหรือว่าผมบาฝากก็ได้นะครับผม
ครับ ครับ
อืม
FC นะครับผม
แล้วงวดนี้ก็มีเลข คือเลขเหมือนเลขนั่งสมาธิชุดก่อนแหละ
อืม
แต่นี่มานั่งสมาธิได้เลขเรียง6ตัวแต่เป็นเรียงตั้ง
หกตัวเรียงตั้ง
เรียงตั้ง2 2 2เนี่ย
อืม
อืม เป็นการฝันเกี่ยวกับอะไรครับผม
ไม่ใช่มันมานั่งสมาธิตรงนี้แหละ
ผมนั่งสมาธิเอา
สมาธิเหมือนเรานั่งจิตนิ่งๆเนี่ย
อืม
แต่ว่ายังบ่มีความฝันเนาะ
ครับผม
หรือว่าจั่งใดครับ
ความฝัน
คือฝันจั่งใดนะครับฝันว่าจั่งใดครับ
ถ้าความฝันก็ฝันว่ามีเต่าถ้าฝัน แต่มัน
อืม
ไม่ค่อยได้ฝันเนาะแต่ฝันนานแล้ว
อืม
ครับผม
ว่ามีเต่าอยู่ตัวเนี้ย
ครับผม
เรามาเดินเล่นแล้วเจอเต่ามาเดินอยู่บริเวณตรงเนี้ย
ครับ
ครับ เดินเดินเดินก้าวขาเดินตัวใหญ่เป็นเหมือนเต่าที่เขาเลี้ยงเป็นเต่าใหญ่อะ
เต่าตัวใหญ่บ่ครับตัวใหญ่บ่ อ๋อ เต่าใหญ่
เรียกเต่าอะไรนะเต่าใหญ่เลยเป็น
อืม
เต่าต่างประเทศอะ
ครับผม
แล้วก็เดินก้าวก็เดินก้าวเนี่ยเดินเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่
ครับผม
ฝัน
อืม
เพิ่นอยากมาอยู่ในนี้บ่รึจั่งใด
เห็นเต่า เป็นเต่าแบบ เหมือนจะเป็นสีทองทองหรืออะไรเต่าใหญ่ที่ เลี้ยงกันอะตัวใหญ่ๆอะ
ครับ
ตัวหนึ่งประมาณ 6 กิโลอะแต่เป็นสี
อืม
อืม
ทองอะ
มันบ่น้อยแล้ว 6-7 โลเนาะ <laughs> ใหญ่แรงแล้วเนาะใหญ่
ครับผม ใหญ่แล้วครับ <chuckles>
ก็มัน
กว่าอ่างน้ำ
มาเดินรอบนี้เดินเดินเดินแล้วก็เดินเราก็เดินดู
เดินเดินรอบศาลใช่ไหมครับ
อืม
เดินรอบศาลก็เดินไปเดินมาเป็นเต่าใหญ่เป็นเต่าสีทอง
อืม
อืมบ่แม่นเพิ่นอยากได้รูปปั้นเต่าแน่หรอ
ครับผม อืม
เนาะเราก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่นะครับผม
ครับตอนนี้ก็เลย ฝัน หลายแต่จำได้ว่าฝันครั้งเดียวแหละ
ครับผม
ก็ได้ฝันว่าทำงานแล้วหลับไปเลยมีคืนนั้นเราฝันว่าเต่าสีทองมาเดินอยู่บริเวณนี้แล้วก็ก้าวเดินก้าวรอบนี้
อืม ครับผม
เต่านี่ก็เป็นเต่าสีทอง
อืม
เต่าสีทอง
เต่าสีทอง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ยืนรอบไอ้ย่างรอบ
รอบศาล
เดินรอบศาล
ครับผม
ทีนี้เรามาอุ้ม
อ๋อ
เราก็มาอุ้มยกดูก็ได้ประมาณ7 ว่า 6-7 กิโลแหละประมาณนี้แหละ7
อืม
กิโลแต่เราเลยตีเป็นเลขว่าถ้าเต่าสี่ขามา
6-7 โล
อ่า
ก้าวเดินเนี้ยเราก็เลยว่า น่าจะ49 48 49น่าจะประมาณนี้นะ
อืม อืม
ครับก็เลยจับเลขให้ FC ว่า ถ้าเรามีบุญเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพราะงวดที่แล้วได้60 70แล้วก็61
ครับ
71 FC ว่า ทำไมไม่จับให้ง่ายไปเลยว่า61 71 81
อืม
60 70 090 เราว่าโอ้ยเราก็ไม่รู้เนาะว่าเลขออกตัวไหน
ครับ
คือถ้ามันสิเพี้ยนนี่ก็คือขึ้นหนึ่งลงหนึ่งจังซี่เนาะ
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
มันใกล้เคียงกันเนาะ
อืม
ว่ามันคือนับ
ครับผม
อืม
เลขง่ายเพราะว่า ถ้าบอกเลขคืออย่าบอกข้ามไปข้ามมามัน
อ่า
นับยาก
แม่นอยู่เนาะ
ครับผม
บอกว่าถ้าชอบตัวไหนก็ให้ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าชอบ
หนึ่ง
48 49เลยตอนนี้ก็เลยได้เลขนี้มาเลยให้ FC คือ เนี่ยได้เลขเป็นตัวนี้
อ๋อ
เลขพลังบุญนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ เลขพลังบุญถ้าเรามีบุญก็ออกเพราะว่า
เลขพลังบุญอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เลขที่ฝันได้เนี่ย48 49ชอบก็เลยขึ้นหนึ่งลงหนึ่งให้
อืม
ถ้าไปนี่ก็ไปนี่
ตอนนี้คือแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับผม
ครับ โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลยบ่ค่ะ
โค้งสุดท้ายเลยนะครับ
โค้งสุดท้าย
ใบนี้
ผมสำหรับ
เลยนะครับเพราะว่ามันเป็น
ใบเดียว
คุณพ่อ
อ๋อ
ช่างจรวดนะครับผมโค้งสุดท้ายแล้ว
ให้เทื่อเดียวปล่อยเทื่อเดียว
โค้งสุดท้าย
ก็ทีเดียว
นะครับผม
นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลนำเนาะ
ตัวเทศกาลงานบวชงานแต่งเยอะช่วงนี้
ค่ะ
มันต้องไปซอยพี่น้อง
ครับ
ทางบ้านอีกนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
เอาแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยเด้อนะ
แก็บ
เป็น
ครับผม
เป็นเลขความฝันเด้อค่ะเลขความฝัน
ความฝันมันมีเต่าสีทองมารอบนี้
ค่ะ
อืมครับผม
เต่าผมตีเป็นสี่ขาเนาะ
ครับ
แต่ที่มัน เราก็ชอบเลข8ด้วย
อืม
ถามว่ามันหลายตัวบ่กับบ่หลายนะครับเพราะ
บ่หลาย
บ่หลายครับผมบ่หลาย
แต่ว่ามันเป็นเลขเรียงนะครับท่านผู้ชม
เลขเรียง
ครับ
ค่ะ
กันเพื่อว่ามันขึ้นหนึ่งลงหนึ่งจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เนาะ
เนี่ยขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง FC ชุดก่อนที่โทรมาที่ถูก
ครับผม
อืม
อืม
81ว่าช่างจรวดชอบ ว่าเลขหน่วยมันหลักหน่วยมีหนึ่งเขาก็ซื้อ61 71 81นี่ก็เลยเรียงเลยว่า47
ครับผม
48 49
อืม
ครับผม
38 48 58หรือคือที่เลขเขาเยอะไหมไม่เยอะเพราะว่ามัน9ตัวเนาะ
ค่ะ
ใน100 ตัวมีอยู่9ตัว
อืม ครับผม
แต่ถ้าเลขเราชอบคนเรา FC แต่ละคนชอบเลขไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อย่างพ่อชอบแค่39 48 58
อืมที่เน้นๆมากคือ3ตัวนี้
อืม
3ตัวนี้
เน้นๆนะครับ
39 48 58นะคะ
39 48 กับ58นะครับท่านผู้ชม
58ครับ
อย่าสับสนเด้อนะครับเลขบ่หลายตัวนะครับเพียงแต่ว่าขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
แม่นครับ
เลขขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
ให้นะครับ เป็นเลขเลี่ยงนะครับท่านผู้ชม
เลขเรียงนะครับ
เลขเรียง
เลขเลี่ยงนะครับนี่นะครับบ่หลายตัวนะครับที่เน้น
และที่วงกลมคือ
ชอบ
ๆเน้นๆ
เน้น
เลขชอบเน้นๆอ๋อชอบครับผมตอนนี้ผมชอบมากเลยครับผม
บ่าวศักดิ์อาจจะชอบเลขนี้ก็ได้ เนาะเลข 58
58 นะคะ
เอ๊ะ 58นี่มันผมรู้สึกว่ามันสิเป็นเลขทะเบียนรถเบา
ครับผม
<chuckles>
ซักนะครับ
แม่นครับ
ค่ะ
ครับ
ผมชอบมากเลย
ผมบอกเลยนะครับยังบ่ทันได้ออกนะครับเลขเบาซักนี่เดี๋ยว
นะครับ
อาจจะมางวดนี้
มันสิ
ไม่แน่ครับ
อาจสิแว่งหาเบาซักอีกจักงวดหนึงเนี่ยผมว่าเนาะ
อ่า ครับผม
เพราะว่า90 ออกเลยนะ
5
ให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางเด้อ
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับ
เนาะเพราะบาวศักดิ์ที่แล้วรถทะเบียนรถออก90เนาะ
สำหรับ
ค่ะ
90 เต็ม
เน้น 58
58 ยังบ่ออกนะครับเลขท้าย
ๆเหลือ 58 85ยังไม่ออกนะครับ
โตดๆเลยเนาะบ่ต้องกลับเลย
ครับผม
ตกกลับเพราะว่า
ตรงๆ
ทำไม FC ว่าคืองวดที่แล้ว FC ว่าทำไมไม่เขียน61 71 81 เออใช่เราก็เลยเรียงให้เลย
อ่า
เลี่ยงให้เลยเนาะ
รอบนี้เรียงให้
ครับ
แบบบ่ต้องอันนั้นเลย
เลยครับผมจัดระบบให้เลย
ก็ว่าไม่ต้องแบบถ้าชอบตัวใดตัวหนึ่งก็คือให้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นหนึ่งขึ้นเป็นเลขเรียง
อืม
คือชอบตัวไหนก็จัดเอา
ครับผม
จะเอาครับ
เนาะ
แม่นครับผม
อันที่เน้นๆให้ก็คือ39 48 58
ครับ58 คือแถวนี้ชอบ39 แถวนี้ชอบ48แถวนี้ชอบ58
ครับ อืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ครับ
เนาะพิจารณาเอานะครับ
เนี่ยประมาณ พิจารณาเอาก็
อันข้างล่างนี่ก็เป็นเบอร์โทรเพิ่น
โทรศัพท์
ค่ะเบอร์โทร
นะครับเบอร์โทรเพิ่น
เผื่อใครอยาก
เลข
ร่วม
ครับผม
เนาะทำบุญเนาะ
ค่ะ
ทำบุญ
สาย
ติดต่อเบอร์นี้
ด้วยกัน
บุญเนาะพลังบุญ
นะครับ
ค่ะ
เรียกพลังบุญ
สายบุญของเรา
อยากมาร่วมทำบุญนำกัน
ครับวันที่ 6ที่
ครับผม
นะครับคนละเล็กคนละน้อยเนาะนะ
7 ครับ มาช่วยกัน
6-7 พฤษภาคมนะ
ครับผม
7
ครับ
อืม
พฤษภาเป็นวันดีเป็นวันที่แบบ
อืม
คือไม่คิดเลยว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เหมาะ
ครับผม
ค่ะ
คือไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่า7พฤษภาจะเป็นวัน
อืม
15ค่ำวันพระ
ครับผม
และเป็นวันอังคาร
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่ามันลงตัวทุกอย่าง
แล้ววันนั้นจะมีจารย์เจเด็ดเมืองสุรินทร์มาทำพิธีด้วยนะครับผม
มาติดต่อ ว่าจะอาจารย์เด็ดมาเพราะว่าเป็นวันอังคารเป็นวันที่อาจารย์เด็ดแม่น
ก็น่าจะเป็น
วันอังคารนี่คือตอนเย็น
ตอนเย็น
ค่ะ
เพราะว่าเคยเอาหนังมาแก้บนครั้งหนึ่ง
อืมตอนเย็นเนาะ
อืม
อาจารย์เด็ดมา
ครับผม
เลขออกบนล่างเลย
อืม
ค่ะ
จำได้ตอนนั้น1979
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ตอนที่เอาหนังมาแต่ว่าปู่ชอบหนัง
อืม
ถ้าบนกลางคืนนะ
ค่ะ
ครับผม
หรือว่าแก ท่านออกมากลางคืนแล้วชอบดูหนังหรือเปล่าเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> เพราะว่าวันนั้นวันที่เอาหนังมาฉายออกบนล่างจริงออก 19แล้ว
อ่า ออกบนล่าง
อืม
อืม
79ก็เลยถ้า
มื้อนั้นเพิ่นก็มาดีเนาะอาจารย์จเด็ด
ครับผม
ครับ
มาตอนเย็นปึ๊บก็หนังฉายทันที
จบ
อืม
นะครับในมื้อนั้นเนาะที่มีหนังมา
ครับผม
แล้วก็งวดนี้ก็สิมีมาสองคืน
มาอีก
ก็สิบ่แม่นสิถูกสามโตซั่นบ่
ครับบ่แน่นะครับผม
บนแน่บนนอนเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับ
ถ้ามาวันที่7พฤษภาตอนเย็นก็น่าจะเป็นแนวทางของงวดประจำวันที่16 โอ้ย
6
แม่น
16 พฤษภา
พฤษภา
16 พฤษภา
แม่น
นะครับผม
เพื่อมาร่วมกันคนเล็กคนน้อยมาถ้าใครไม่มีงบประมาณก็มาด้วยกันมา ทานที่โรงทานเราก็เทปูนคนละถังคนละถัง
คัน คันผู้ใด
ครับผม
มาซื่อๆก็บ่เป็นหยังนะครับมาให้มาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ
ว่าเป็นอย่าง กำลังใจ
ใช่ครับผม
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อเป็น
เพราะว่าเนาะ
ที่สักการะบูชาเด้ต่อไปบ้านเฮาสิหม้องนี้สิเจริญนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับครับ
องค์ขนาดใหญ่เลย
ใหญ่
ใหญ่
นะครับผม
สูง
ครับใหญ่ครับ
สูง3 เมตรยาว9 เมตรเนาะ
เพราะครั้ง สูงสามยาวกับเมตร
ยาว 9เมตรนี่ก็บ่ธรรมดานะ
อืม นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ดูด้วยครับผมแบบ
ยาว
ยาว9 เมตรนี่บ่ธรรมดานะครับแต่ว่าความสูงนี่ก็3
อย่างเลย
3 เมตรทั้งฐานทางใดตก4เมตร
เมตรแล้วนะครับ
อืม
แม่น
ครับผม
ผมเลยชอบ49ด้วย
อืม
ถ้ารวมทั้งฐานทางใดด้วยก็ตก4 เมตร
อืม
39ก็มี
ก็ขอบารมีปู่เนาะนะครับผม
มันก็ต้องมีจักงวดเนาะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบารมีปู่นะครับให้ตัวเลขนะครับผม
แม่น ก็ให้โด่ง
ลึกเข้า
ให้ FC
ให้ดังคือเขา
แมนครับผม
ดังๆคือเข้า
ให้มี FC มีอิหยังมาหลายๆให้มีลูกศิษย์ลูกหาตัว
แมนครับผม
ครับ
มาทำบุญเนาะมาทำบุญมาสร้างมาแปลงซอยกัน
ค่ะ
มาสร้าง
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
มาช่วยกัน
ครับผม
เพราะว่าการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเกิดครั้งหนึ่งชีวิตเราสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนกราบไหว้
ครับผม
ผมเชื่อว่าความเจริญเกิดกับทุกคนแน่นอน
ค่ะ
อืม
ครับเพราะว่าคนมากราบไหว้วันเรายิ่งได้บุญและความเจริญก็จะเกิดขึ้นกับ
ครับ
ทุกท่านที่มาร่วมงานวันที่6วันที่7มาร่วมได้เลยเพราะว่าเรามีอาหารให้
อืม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเทปูนคนละถังคนละถัง
ครับผม
จะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกไว้
มัน
ครับผม
แบบนี้มันก็เฮาก็สิไปบังคับให้เขาอันนี้ก็บ่ได้เนาะ
อ่า
แม่นครับผม
ครับ
ให้วิจารณ์ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในท่านผู้ชม
ที่ 6ที่ 7 พฤษภา
เป็นความ
อันเด้อ
นะครับ
เชื่อนะครับ
ค่ะ
FC นะครับผม
ความเชื่อ
เป็นความเชื่อ
ผู้ใดอยู่ไกลๆก็มาได้เด้อค่ะอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะค่ะเนาะ
ความเชื่อนะครับผมศรัทธาของใคร
คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
มา มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นะครับ
ครับผม
เราอยู่สายพญานาค
แต่ว่าเรื่อง โชคลาภนี่ก็คือสิมีทุกคน
มีทุกคน
ครับผม
ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคน
ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม
งวดที่แล้วผมปล่อย 60
อืม
คิดว่าไม่มีคนถูกยังมี FC โทรมาว่าถูกได้
เขาซื้อเป็นเนาะเขาซื้อ
อือฮึ
โอ้
กลับหัว
ครับผม
เขาซื้อเป็ดโน่น
กลับหาง
หก
กับหาง
อืม
หกกับเก้า
แล้วก็ซื้อไล่ 617181
กลับหัวกลับหางกันเนาะ ตีลังกา
อืม
เลข 6กับเลข9กับเลขเดียวกัน
แต่ว่า เลขเดียวกัน ก็ให้แค่นั้น
ครับ
ครับผม
ให้ใบเดียวแล้วก็โค้งสุดท้ายก็คือวันนี้ก็คือให้ครบเลย
อืม
ก็คือย้ำให้ FC อีกหนึ่งเนาะ
อ่ะให้ดูอีก
อ่ะก่อน
ค่ะ
ครั้งหนึ่งครับนะครับผม
สิจบคลิปนะครับท่านผู้ชมก่อนสิลงคลิปเนาะ
จบคลิปนี้ได้
ครับผมครับถ้าชอบก็จัดเลยนะครับ
อ่ะเบิ่งครับเบิ่งอีก
ชอบจัด
อ่ะนี่นะครับ
FC นะครับผม
นี่เด้อค่ะเลข
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
มี ตัวเน้นๆเลย
รัฐบาลไทยนะครับ
มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
ครับ
เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ
เป็นแค่แนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็
ครับผม
พิจารณาเอา
นี่นะเอา
ครับผม
มักกะจัดนะครับบ่มักกะ
ครับนี่เด้อ FC เด้อ
ผ่าน
ผ่านไปนะครับผม
นะครับผม
คือฝันว่าเต่าสีทองมาตรงนี้
ชัดเจน อืม
เลยมักเลขสี่อยู่กลาง
ครับผม
ครับผม
ก็เต่าสี่ขาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นความฝันของช่างจรวดเด้อค่ะความ
เป็นความฝันครับ
โอ้หมด
ฝัน
อ่ะทิ้งท้ายนี้ครับผมให้คุณพ่อช่างจรวดนะครับ
อ่ะ
หมด
อวยพรให้กับ FC
ก็
ครับผมของเรางวดนี้
ครับ
เอาบ่เป็นหยังจะ
นะครับผม
งวดนี้ก็
สิปิดคลิปเอาก็ได้
ให้ FC ทุกท่านเนาะมีโชคมีลาภไม่มีใครรู้ว่าเลขออกตัวไหน
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ
อยู่ที่พลังบุญขอ
ครับผม
ค่ะ
ให้คน
เราต้องเอาหยังไปเนี่ย
ภาวนาให้ คือทุกคนให้มีบุญเนาะคืออยากให้
อืม
บุญทุกคนร่วมกันแล้วภาวนาให้เลขตัวนี้ออก
ครับผม
ค่ะ
ครับก็มีโชคมีลาภให้สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
คิดหวังสิ่งใดก็ ให้สมความปรารถนาทุกท่าน
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆ FC ของช่องบ่าวศักดิ์คักอโรด
ครับผม
เพชรพารวย
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็สี
สีขอรภูมิ
ขอรภูมิทีวี
สีขอรภูมิค่ะ
ครับผม
ครับแล้วก็กดติดตามทุกๆช่องเพื่อไม่พลาด
ครับผม
ค่ะ
คลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าปู่ดำสร้างไปถึงไหนแล้วเริ่มสร้างตอนไหน
ครับผม
มีมหรสพมาวันไหนก็เดี๋ยวก็จะมี
ครับผม
ถ่ายนั่นดูเนาะ
ครับผม
ไอ้โปสเตอร์หนัง
ครับผม
มาเรามาจริงถ่ายจริง
ค่ะ
และหลังจากที่เราเริ่มสร้างเราจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จองค์ใหญ่นะครับผมไปเรื่อยๆ
ครับเสร็จ คือตั้งไว้3 ปี
ครับผม
วันที่7 07 พฤษภาจะเสร็จปี
ครับผม
70 เริ่มที่ 07 77 เสร็จปี
อืม
อืม
70
ครับผม
70
อืม 70
คือลงท้ายด้วยเลข 7ก็สุดท้ายนี้ก็ให้
<laughs>
FC ทุกท่านเนาะแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณ FC ที่ได้ร่วมบริจาคมา
ครับผม
ค่ะ
คนเล็กคนน้อย5บาท 25 บาท
แล้วก็ FC ที่ให้พ่อทำพิธีวันนั้นเนาะครับผมขอบคุณด้วยเด้อครับผม
วันนั้นทำแล้ววันนั้น พ่อเลือกเอาวันที่แบบ คือบางทีเราอย่างงานนี้ต้องเลือกวัน
ครับผม ครับผม
เป็นวันที่วันนั้นเรียกว่าวันมงคล
ครับผมก็
ค่ะ
ครับ
ฝากด้วยเด้อ FC ที่ให้คุณพ่อทำพิธีให้วันนั้นนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ที่ให้เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ให้สมหวังดังใจปรารถนาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบารมีหลวงปู่ครับผมปู่องค์ดำ
ก็มีครับ ทุกท่านครับผม
อา
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อช่างจรวดครับผม